สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง หน้าไม้เหมือนเดิมครับ หน้าไม้เหมือนเดิมก็คือคลิปผมก็ทำเกี่ยวกับหน้าไม้แล้วก็ การ หาปลาหรือ หาล่า เพื่อการดำรงชีพครับสำหรับคลิปผมทำ ช่องขึ้นมา ก็เป็นแนวนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง หน้าไม้ พูดง่ายๆว่า จะเป็น3ระบบก็ได้ครับ3ระบบก็คือพูดง่ายๆก็เรียกว่า หน้าไม้ 2 in 1 ก็ได้ครับ ก็คือยิงได้3ระบบ 3ระบบคืออะไรครับ 1ก็คือยิงปลาทั่วไป2ก็ ยิงหนู ทั่วไปครับ แล้วก็ยิงนก ส่วนยิงนกนี่เขาจะใช้ลูก เหล็กที่เป็นกลมๆครับ กลมๆซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ จะเป็นลูกขนาด8 มิลครับ ส่วนหน้าไม้ตัวนี้จะใช้ลูกขนาด5 มิล ที่ผมจะมา รีวิว อันนี้ซึ่ง จะเป็นหน้าไม้ยิงปลาทั่วไปครับซึ่ง สามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็น หน้าไม้ยิงปลา3ระบบได้ครับก็คือ ยิงหนูก็ได้ยิงปลาก็ดีครับแล้วก็ยิงนก ส่วนเรื่องยิงนกเราก็เพิ่มตัวนี้ครับ รู้จักกันดีครับก็คือตัวสไลด์ครับ ตัวสไลด์เพื่อทำการขับเคลื่อน ลูก กระสุนหรือลูกดอกออกไปครับ สำหรับ หน้าไม้ตัวนี้ผมก็ได้มาประยุกต์ใช้ครับ แต่ก่อนก็เป็นปืนยิงปลาทั่วไป นี่แหละครับ ซึ่ง เพิ่ม option ขึ้นมาครับ เพิ่ม option ขึ้นมาก็คือ จะเป็นศูนย์ เล็งครับ ศูนย์หน้า fiber optic มีจุดเล็งแล้วก็ มีศูนย์หลังครับ ซึ่งจะมองผ่านตรงนี้ไป ใส่ศูนย์หน้าแล้วก็มีขั้นสำหรับปรับสูงต่ำครับ แต่ละขั้น สูงต่ำขึ้นไป ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ประยุกต์ใช้เป็นหน้าไม้ 3 in 1 สามารถยิงได้3ระบบ ก็ได้2ระบบก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ครับ จะพูดถึงเรื่องยิงปลาทั่วไปนะครับ เราก็ ใช้ลูกดอกทั่วไปครับ ประมาณ 40-50 เซนก็ได้ครับ ส่วนยิงหนูเราก็ใช้ลูกดอก ยาวขึ้นมานิดนึงครับ ประมาณ 60-70 เซนนี้ก็นี่ครับ สำหรับยิงหนูทั่วไป ส่วนยิงนกเราก็ใช้ลูก 5 มิล เท่านั้นครับ 5 มิลเพราะว่าร่องมันรองรับได้แค่ 5 มิลครับ ร่องราง ร่องที่บรรจุกระสุนนี่ ได้แค่ 5 มิล สูงสุด ส่วนลูกกระสุนเราก็ซื้อทั่วไปครับ ตามลาซาด้าครับมีขายทั่วไป แล้วแต่เราจะเลือกซื้อเอาครับ หรือว่าจะซื้อจากเจ้าไหน ส่วนลูกเหล็กขนาด 5 มิล ส่วน ถามว่าเรื่องความปลอดภัยครับ ผมก็รับประกันความปลอดภัย 100% ครับ นี่ ก็คือจุดนี้หลายคนอาจจะมองว่ามันคืออะไรครับก็คือ จะเป็น กาดกันสายกระแทกนะครับ ถ้าถามว่าไม่ทำได้ไหมอันนี้มันก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำเวลายิงไปแล้ว เชือกตัวนี้มันจะเลยครับ เลย นี่มา แล้วก็มันจะมาชนตัวนี้ครับ ชนศูนย์หน้าเราเนี่ยเพราะว่าปลายมันสั้นไป ปลายมันสั้นเกินไปแล้วมันชนนี่แหละครับไม่ว่าจะ ทิ้งปลาย16 17 20เซนนี่ ชนอยู่แล้วครับอันนี้30เซนยังชน เชือกขาดเลยครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้เชือกจะขาด เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ทำตัวนี้ขึ้นมานี่ ตัวที่2จุดนี่ขึ้นมานี่ เชือกจะขาดครับ หรือใครว่าไม่ขาดก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าสำหรับท่านที่รับชมว่า ไม่จำเป็น หรือ ท่านที่มีประสบการณ์ว่า ไม่เกี่ยวกัน ทิ้งปลาย16เซนมันก็ไม่ขาดแล้ว อันนั้นผมได้ วิจัยมาแล้วครับก็คือขาดแน่นอนครับ อย่างน้อยก็ประมาณสัก60เซน50เซนครับมันถึงจะไม่ เลย ไปครับ ตัวนี้มันจะไม่เลยตัวสไลด์เรายิงออกมานี่มันก็ แรงก็เท่าลูกดอกนะครับลูกดอกยิงปลาทั่วไป แต่ มันจะมีตัวเบรก กระแทกตัวนี้ก็คือจะช่วยเบรก ชะลอให้ตัวนี้หยุด ถ้าเราไม่ทำตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเลยครับเลยปีกมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น roller หรืออะไรก็เลยครับเพราะว่า มันจะเหมือนลูกดอกพุ่งออกไปครับ ตัวสไลด์นี่ มันเหมือนลูกดอกพุ่งออกไป ก็ต้องทำตัว กันกระแทกครับ มันกระแทกเชือก สองฝั่ง เวลาวิ่งออกมานี่มันก็จะกระแทกตรงที่เชือกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เชือกก็จะมากระแทกตรงนี้ คือหมายความว่ามันจะเบรกตัวช่วยเบรกตัวสไลด์ครับ ไม่ให้มันเลย ก็คือเพื่อความปลอดภัยครับ ถามว่าถ้าไม่ทำได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ มัน จะสูญเสียครับก็คือ ระยะนี้มาถึงปลายประมาณ30เซนครับ30เซน ก็คือช่วงชักตัวนี้ก็ประมาณ80เซนครับ ถึงหน้าไกล ถึงยัง80เซนครับถึงหน้าไกลก็ประมาณสัก90พูดถึงหน้าไม้ตัวนี้ ถึงอย่างหลังก็ประมาณ80เซน ซึ่ง มีความแรงมากครับระยะชัก 70-80 อย่างนี้ก็ถือว่าความแรงเกินไป เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับ ถ้าเราไม่ป้องกันไว้ก่อนก็คือความสูญเสียครับ สำหรับ สูญเสียอะไรครับก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ เราต้องป้องกันไว้ก่อน เพื่อ ทำการเบรก ตัวสไลด์ไว้ครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็จะเลยไป ชนศูนย์หน้าครับมันจะชนศูนย์หน้าพอดี กระแทกศูนย์หน้าเชือกก็จะขาดครับ ก็คือเราก็ต้องเสียเวลา มัดใหม่ครับมัดยางมัดเชือกใหม่ สำหรับเชือกดัน ตัวสไลด์ไปเราก็ต้องทำการมัดใหม่ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูครับ ทดสอบให้ดูว่ามันจะได้ผลไหม ซึ่งผมได้วิจัยมาแล้วว่าคือได้ผล 100% ครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูขึ้นสายให้ดูแล้วก็ยิงออกไป ไม่ได้ใส่ลูกนะครับ ไม่ได้ใส่ลูกก็คือ จะยิงให้ดูเลยว่า มันจะไม่ ตัวสไลด์นี่จะไม่หลุดออกครับจะไม่ขาด สัก80นะครับถือว่าแรงมากเกินไป ถ้าเราจะใส่ลูกเราก็ safe ไปก่อนนะครับ safe ไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ลูกเพื่อความปลอดภัยครับ safe ไปก่อน safety ไปก่อนก็คือ safe ไก safe ไกตัวนี้จะเป็น safe นกครับ นี่ แล้วก็กดลง safe กดลง safe ขึ้น ปลด safe ก็กดลงครับ safe ขึ้นปลด safe ก็กดลงอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะยิงครับ เวลากระแทกนี่ ไม่ได้ใส่ลูกนะครับไม่ได้ใส่ลูกกระสุน ซึ่งรีวิวอยู่ห้องครับไม่ได้ใส่ลูกกระสุนก็คือ แค่ตัวสไลด์เฉยๆครับ เห็นไหมครับ ยิงออกไปแล้วตัวสไลด์ก็จะ ปกติครับ ซึ่ง2ตัวนี้ผมจะใช้ยางครับ ยางแล้วก็น็อต ยึดครับ ยึดน็อต2ตัวไว้ ข้างใน ก็คือ มันจะสามารถหมุนได้ครับหมุนอิสระได้ก็คือหมุนแน่นๆนิดนึง น็อตยาวกว่านี้นิดนึงครับสูงขึ้นโผล่ขึ้นมานิดนึง ถามว่ามีผลต่อการเล็งไหมไม่มีครับเพราะว่าเราเล็งจากนี่ครับนี่ เล็งจากศูนย์หน้า ไปถึงนี่ เล็งจากศูนย์หลัง มาถึง ศูนย์หน้าครับจุดเล็งสำหรับ การใช้งานเล็งเป้า เป้าจะข้ามไปหรือจะขึ้นต่ำสูงเราก็ ใช้ ดุลพินิจเอาครับก็คือ นี่สูงต่ำระยะยิงเท่าไหร่ เพื่อความสูงต่ำ แล้วก็ไปสู่ ศูนย์หน้าอย่างนี้ครับ fiber optic ก็คือจุดแดงเนี่ยครับ เล็ง สู่เป้าหมาย ก็ อธิบายให้เข้าใจครับสำหรับท่านที่ จะ ทำมาประยุกต์ใช้ก็ได้ครับ ซึ่งจะเป็นราง เรียกรางอะไรรางศูนย์เลยครับ มีข้างล่างจะมีเชือก ร่องเชือก ข้างใต้ ข้างบนจะเป็นรางร่องรางอีกหนึ่งก็คือ ร่องเชือกนี่แหละครับสำหรับ ปืนศูนย์เรียกกันหน้าไม้ติด01ทั่วไป ตัวนี้ก็ จะพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือประยุกต์ใช้ครับ ก็เน้นความปลอดภัยครับสำหรับ ท่านที่ต้องการจะประยุกต์ใช้ก็ แบ่งปันครับสำหรับว่า ระยะนี้เชือกจะขาดไหมเชือกตัวนี้จะขาดไหมถ้า อันนี้ขาดแน่นอนครับ 100% เพราะว่าขาดเพราะอะไร เพราะว่าทิ้งปลายสั้นเกินไปครับอย่างน้อยก็ประมาณสัก50 เซนพอดีครับ 50-60 เซนพอดีประมาณนี้แหละครับมันถึงจะไม่ขาด อันนี้เราประยุกต์ใช้ครับก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เชือกขาด เวลามันจะมากระแทกนี่ครับ กระแทกเกี่ยวศูนย์หน้านี่ก็ก่อให้เกิดอันตรายได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำตัวนี้กันเชือกครับ เวลาเรายิงออกไปแล้วเชือกตัวนี้ก็จะมาหยุดครับ หยุดตัวสไลด์ไว้ไม่ให้มันเลยไปแค่นี้แหละครับ แม้กระทั่งหน้าไม้ของ ต่างประเทศเขาก็ยังทำแบบนี้ครับ ก็คือกันสายครับ กันสายกระแทก เพราะว่าแรงกระแทกนี่แรงมากนะครับ แรงยืดแรง ฟาดของลูกดอกไปแรงเหวี่ยง ของยางของสลิงหรือสายเคเบิลต่างๆ อาจทำให้เราบาดเจ็บได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประยุกต์ใช้ครับ ถามว่า ใส่ยางได้กี่เส้น อันนี้ก็เพิ่มได้ครับ แล้วแต่ ถามว่าจำเป็นไหม มันไม่จำเป็นหรอกครับ ถ้าจะใส่เยอะๆขนาดนั้นก็คือใส่แค่เส้นเดียวก็พอครับ ช่วงชัก 80 ระยะ 30-40 เมตรนี่ก็เกินครับ ปีกสำหรับปีกโรลเลอร์ เกินคาด เกินความมาตรหมายคาดหมายครับระยะ 40 เมตรอย่างนี้ สามารถยิงโดนครับ เรื่องแม่นไม่แม่นขึ้นอยู่กับฝีมือเราครับ ทักษะในการใช้งาน ถามว่าระยะวางผลเท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความสามารถแต่ละคนขึ้นอยู่กับคนยิงครับ ไม่ใช่หน้าไม้ ก็คือพูดง่ายๆว่าคน 50% หน้าไม้อีก 50% ก็ จะเท่า 100% พอดีครับ ต้องปรับสมดุลให้เข้ากันครับ ระหว่างการ ผู้ที่ใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ครับ คือหน้าไม้เท่านั้นนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อธิบายจบเพียงเท่านี้ครับ หน้าไม้3ระบบ หรือเรียกกันว่าหน้าไม้ 3 in 1 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ